ยาย นี่หมกหยังนี่
หัวปลีครับ เหลือแต่หัวปลีวันนี้ ปลาอะไรดีจ๊ะ
อ่อม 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 อ่อมบ่นี่
อ่อมไก่ครับ
จักบาทครับ เอานี่ไง
มันสั่งของไว้ค่ำแล้วยังไม่มาเอาเลย โน่นเนี่ย
ทำไมลืมแล้วบ่
โอ้ ป้าก็ถามกัน
เอา
ปกติไม่เคยมาค่ำไง 50
นี่พี่น้อง อ่อมไก่ บ่สิกินหยังเนาะ อ่อมไก่แล้วก็ กราบทักทายสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว หรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มาเจอกับพ่อตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ ค่อยค่ำลงแลง ตอนแลงก็ว่าได้พี่น้องเอ๋ย เป็นจั่งใดเนาะ ทางบ้านโคกใหญ่ได้ยินข่าวว่าฝนตกหนักพี่น้องเอ๋ย น้ำทะลักท่วมทางท่วมไฮ่นาตะกร้ากระตึกดึกน้องเนาะ มันก็เป็นธรรมดาของหน้าฝนเนาะ ของหน้าฝนจะลงไฮ่ลงนา มันก็เป็นเรื่องปกติของธรรมชาติ ฤดูฝนก็ต้องมีฝนเนาะ เป็นธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ห้วยอยู่ฮ่องก็ต้องมีน้ำไหล ส่วนทางน้องมะนาวกะปีนี้เนาะ คือเก่าคือเดิม ก็คือสิบ่มีไผเฮ็ดนาเพิ่น หรือว่าเพิ่นจะให้คนเก่าคนเดิมน่ะเฮ็ดนาเพิ่นบ่ แล้วกะเพิ่นสิปันข้าวให้ ให้หยังประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำว่ามันกะจะไปทำนองนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับหมู่เพื่อนเนาะ ตู้ซิด ตู้เด่นเนาะ ตู้สีลาดพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งคลิปนี้อยู่เนาะ ตู้คำกะคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อเนาะ บางเทื่อบ่มีเวลาโทรเล่นนำแน่เนาะ กะคุยนำเล็กนำน้อย มื้อนี้แซทเล่นกันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะฝนตกแฮงเมื่อคืนนี้แล้วอะ ทางตู้สีลาดลาวกะบอกว่าฝนตกแฮง กะปลูกมันอยู่ลาวว่า บ่ได้ค่อยไป บ่มีเวลาเพื่อนเอ้ย ว่าซั่นเนาะ สิไปอัปเดต น้องมะนาวให้ FC ได้เบิ่งก็บ่ได้ไป อีกอย่างก็วิวก็บ่ค่อยดี บ่ค่อยขึ้นแน่เนาะ เพิ่นก็บ่ได้สู้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ทางตู้ศิลาก็ได้เนาะ ทางตู้สิทธิ์เพิ่นก็ได้ถ่ายลงอยู่เล็กๆน้อยๆ เพิ่นก็มีธุรกิจของเพิ่นเนาะ ตู้สิทธิ์ก็เฝ้าโฮงสีแทนแม่กับพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อแม่เพิ่นก็เฒ่าชราแล้วก็เฝ้าโฮงสีแทน ส่วนตู้คำก็คือกัน บ่ค่อยมีเวลาเนาะ มีแต่สู้เวียกสู้งาน บ่ได้ค่อยถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย และมื้อนี้เนาะ เป็นมื้อสันวันดี มื้องามบ่ก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าฝนบ่ตกมื้อนี้ ฝนหยุด จะพา FC พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งตลาดแลงเนาะ ตลาดนัดวัดลวกบางบำรุของเฮานี่เอง อยู่เขตบางพลัดเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อเนาะ กดติดตาม กด Subscribe และกดแชร์ให้ตู้คำ กดติดตามและกดเบิ่งโฆษณาให้ แฮ่งดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าบ่ได้ลงคลิปดุ กะยังเฮ็ดคือเก่า ยังถ่ายคือเก่า มีเรื่องราวอันใดที่ว่าน่าสนใจ จะนำเสนอ จะถ่ายให้เบิ่ง จะถ่ายให้ชมเนาะพี่น้อง ตามกระแสตามโลกโซเชียลไปหั้นแหละ เฮาก็ได้เนาะ บ่มีแนวตื่นตาตื่นใจ บ่มีกระแส บ่มีดราม่าอิหยัง มันก็บ่มีวิว หรือว่าบ่มีการเว้าการจากันเนาะ เพราะฉะนั้นทุกมื้อนี้เฮาก็ติดตาม หรือว่าใช้ชีวิตปกติเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก่อนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งไปชมนำกัน ตลาดบางบำรุจะมีอีหยังมากมายขายบ่มื้อนี้เนาะ บางคนบางแม่ค้าพ่อค้าก็ย้านฝนตกฟ้าลง บ่ได้มาก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่มื้อนี้คนสิหลายหรือบ่ เพราะว่าฝนบ่ตก ฝนบ่ตก ไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งไปชมนำกันกับตู้คำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป ลุย Let's go. โอเคพี่น้อง เฮาก็ตัดภาพออกมา ป๊าด บรรยากาศมื้อนี้ก็โล่งเลยเนาะ ฝนบ่ตกมื้อนี้ โล่งเลยหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เขาก็เทปูนเลยเนาะ
เทปูนใส่มันจะบ่เปื้อน น้ำจะท่วม ถ้าตกนี่คือท่วมหมดเลยพี่น้องเอ้ย ตรงนี้เนาะ จะท่วมหมดเลย น้ำท่วมเป็นคลองน้องพุ้น โห แม่ตัวนี้ แมว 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 บอกเลข บอกเลข เอา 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 มื้อนี้เฮาก็สิไปเบิ่งตลาดนัดเนาะ เพราะว่าฝนบ่ตก มีหยังแหน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีหยังขายแหน่ รถซิ่งประจำซอย โอเคพี่น้อง เมื่อกี้ตู้คำก็หยุดกล้องหน่อยหนึ่งเนาะ เฮาก็ออกมา ຮອດທາງຊອຍແລ້ວເນາະ ເປັນຊຸມຊົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງ ຊ່ວງແລງໆນີ້ກໍລົດກໍຊິຫຼາຍໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເສັ້ນທາງກໍແຄບໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ມັນກໍພໍໄປໄດ້ເນາະ ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາ. ນີ້ເມື່ອກ່ອນເປັນເຊເວັ່ນເນາະນີ້ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ບໍ່ມີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຊເວັ່ນຫາຍ <laughs> ເນື່ອງຈາກວ່າຄຸຍກັນບໍ່ລົງໂຕເນາະ ກັບເຈົ້າຂອງທີ່. ເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືລົດຕິດບາດນີ້ ໂອ້ ເນາະ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ລົດຕິດ ລົດຕິດ. ລາວມາຊື້ດອກໄມ້ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຝັ່ງຂວາມືນີ້ກໍເປັນໂຮງຮຽນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂຮງຮຽນນີ້ ໂຮງຮຽນວັດບາງ ວັດລວກເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍເຂົ້າທາງຫຼັງເນາະ ເຂົ້າທາງຫຼັງວັດ ເພາະວ່າມັນເຂົ້າໄດ້ສອງທາງພີ່ນ້ອງ ທາງນີ້ແດ່ ທາງນັ້ນແດ່ເນາະ ກໍເຂົ້າໄດ້ເບິດ. ມື້ນີ້ພໍ່ຄ້າແມ່ຄ້າຊາວຂາຍກໍດີມຸກດີໃຈເນາະ ເພາະວ່າຝົນບໍ່ຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນໄມ່ຕົກ ກໍດີໃຈນະ ຈະໄດ້ຂາຍດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຝົນຕົກມາແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນກໍບໍ່ມາຍ່າງມາຊົມເລີຍເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ປ້າ ຄຶກຄື້ນຕະຫຼາດມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົນຫຼາຍ ຄົນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເຂົ້ານີ້ເລີຍເຮົາ ຄົນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕະຫຼາດມື້ນີ້ ເພາະວ່າຝົນບໍ່ຕົກເນາະ ຝົນບໍ່ຕົກກະຄົນຫຼາຍຕະຫຼາດ ມີສຽງເທດສຽງລຳກະມ່ວນຫູເນາະ. ຄຶກຄື້ນພີ່ນ້ອງເອີຍມື້ນີ້ ແຊວຍັງກິນດີມື້ນີ້ເນາະ.
แนนว่าบะหมี่อะ เขาปิดยัง
ເດີນເບິ່ງໄປເລື້ອຍໆ. ວັນນີ້ພາ FC ທ່ຽວຊົມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນຫຼາຍ ຝົນບໍ່ຕົກ.
ทานเลยได้ตามปกติ
ເປັນໃດພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດວັດລວກ ຂອງສົດກໍມີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫອຍແຄງກໍມີ. ເອົາອະໄລ ເອົາອະໄລດີ? ປາເຜົາບໍ່?
ไข่ปลาใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ
ຄົນຫຼາຍເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. กินอะไรเนี่ย กินอะไร เดินชมดูก่อน ถ่ายคลิปก่อน
ตะปง
ດຽວປາເຜົາບໍ່? ກິນປາເຜົາບໍ່? 20 20 สามอย่าง 50 ຜັກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລວມໄດ້ ລວມໄດ້ຫຼາຍຢ່າງ ຜັກຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ລອດຕະລີກໍມີ ລາງວັນທີ 1 ກໍມີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນີ້ເຍອະແຍະໄປເບິດເລີຍ. อะไรดี ปลาเผาบ่? ປົກກະຕິວັນພະຫັດເນີ້ຍຈະເຕັມເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍແຖວນີ້ ເພາະວ່າອັນນີ້ຝົນຕົກເນາະ ຫຼາຍຄົນກໍຢ້ານຝົນຕົກແດ່ ມາແລ້ວກໍເສຍທ່ຽວ ລົງຕະຫຼາດບໍ່ໄດ້ເນາະ ບາງຄົນກໍມາງຽບໆ ມື້ນີ້ຄຶກຄື້ນແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຝົນບໍ່ຕົກ.
ครับ
ครับ แล้วครับ ทำไมรางวัลนี่ รางวัลที่ 1 มีทางออก กินอะไรวันนี้ กินอะไร ช่วงนี้ทองเป็นราคานะครับ ซื้อทองตลาดไทได้เลยนะครับนี่ ซื้อปลาเผาก็ได้ไป กินปลาเผาดีกว่า โอ้ กางเกง กางเกงลาย สีแจ่มเลยนะครับ ໄປນະ. ໃຜ? นี่สิ ไปดูปลาเผาดู โอ้ โทรศัพท์พี่น้อง
ดูได้ครับ มือถือรถจำนำพี่ เครื่องละ 1,000 กว่าบาทครับ โหลดธนาคารได้ทุกตัวพี่
ครับ ไปดูปลาเผาดีกว่าพี่น้อง ຊີ້ນເນື້ອທອດກະແຊບໄດ໋ນີ້. ຄົນຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ດຽວໂທລະສັບຫຼຸດມືພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຄົນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊອຍນີ້ຄົນຫຼາຍ. <laughs> ຂອງສົດກໍມີພີ່ນ້ອງ ຂອງສົດກໍຫຼາຍ. ໂອ້ ກຸ້ງໂຕໃຫຍ່ວ່ະ ຈານເທົ່າໃດນີ້? ເອົ້າ ດຽວປາເຜົານະ ດຽວເຂົ້າກ່ອນ. ນີ້ ຮະ. ໄຫນວະ ເຂົ້າທາງໄຫນວະ? ທາງນີ້ເນາະ.
ยายนี่มงยังนี่
หัวปีครับ เหลือแต่หัวปีวันนี้
อ่อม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  อ่อมบ่นี่
เอาไก่ครับ
จักบาทครับ เอานี่ไง
มันสั่งของไว้ค่ำแล้วยังไม่มาเอาเลย โน่นเนี่ย
ผมไม่ลืมแล้วบ่
เพราะว่าป้าตามกัน
เอา
ปกติไม่เคยมาค่ำไง 50
นี่พี่น้อง อ่อมไก่ บูสิกินหยังเนาะ อ่อมไก่แล้วก็ ข้าวเหนียวเท่านั้นละ ไป ปลาเผาพี่น้อง ป๊าด พุ้นน่ะไข่ นี่ของ
170
อันนี้ของนั่น ไปพี่น้อง ถ่ายรถ ถ่ายรถ ออกพุ้นเลยบ่ ไป เฮากะจะออกทางนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ครับ มีทุกวันพฤหัสเนาะ ตอนแลง กับวันจันทร์พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนเย็นวันจันทร์กับตอนเย็นวันพฤหัส แต่ว่าตอนเช้าน่ะจะมีทุกเช้าพี่น้องเอ้ย จะมีทุกเช้า ทุกเช้ามีทุกเช้าเลยตลาดบ้านหลวงนี่เนาะ ทุเรียนขายดีเนาะ ทุเรียนเนาะ ผลไม้นี่ มะม่วงปีนี้นี่ระบาดเด้อพี่น้องเด้อ โลละ 10 บาท 5 บาทก็มี แต่ว่าทุเรียนนี่บ่เคยลดราคาเลยเนาะพี่น้อง ราคาดีตลอดเลยทุเรียนนี่
โลกมันเบรกมันติด
ใช้เบรกติดมันเส้นน้ำข้างหรือเปล่า นี่พี่น้องวัด ลุย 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 หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ มื้อนี้พาชมพาเลาะเบิ่งตลาดเด้อพี่น้อง อันนี้โรงเรียนนี่พี่น้อง โรงเรียน โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวจบคลิป อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไป ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ตู้คำ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้กล่าวขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไป ก็คือสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีและสวัสดีครับ
โอ้ ลืมชื่อจำไม่ถูก
นี่ เอายังส้มตำบ่ ตำบักหุ่งนำเนาะ แม่นแหละ ตำบักหุ่งนำมันจั่งอันนั้น จั่งเข้ากันนะ